السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักท่านครับ ดุนยานี้ตราบใดที่เราอยู่ในโลกดุนยาใบนี้แน่นอนว่าบททดสอบนั้นก็จะมาหาเราอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของมุสลิมนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัดดุนยาซิจนุนมุมิน ดุนยานั้นน่ะมันเป็นคุกมันเป็นตารางของบรรดาผู้ศรัทธาแต่ว่ามันเป็นสวรรค์ของบรรดาผู้ปฏิเสธ หมายความว่าในดุนยานี้เราจะพบความสะดวกสบายพบความสุขอย่างตลอดกาลอย่างต่อเนื่องมันเป็นไปไม่ได้ครับ เรานั้นจะต้องโดนบททดสอบอย่างแน่นอน ดุนยาเรามาเพื่อรับบททดสอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานว่า วะลานับลูวันนะกุมบิชัยมินัลคอฟิวัลญูอวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมารอตวะบัชชิริศศอบิรีน แน่แท้เรานั้นจะทดสอบอย่างแน่นอน จะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับอะไรครับ ด้วยกับบางสิ่งเท่านั้นจากความกลัวและความหิว หมายความว่าเราไม่ได้ทดสอบเราแบบเต็มที่หรือว่าเอาทดสอบแบบว่าเอาที่สุดถึงที่สุดแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบเพียงบางส่วนเพราะว่าการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลเลาะห์นั้นทดสอบเราด้วยกับความรักทดสอบเราด้วยกับความที่ว่ารู้ว่าอีหม่านเราอยู่ในระดับไหนทดสอบกับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกับรู้ว่าเขานั้นสามารถที่จะผ่านไปได้หมายความว่าบททดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกบททดสอบนั้นเราผู้ศรัทธาสามารถจะผ่านได้ครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่วงจนกระทั่งว่าหลายคนที่ไม่อยู่ในหลักการศาสนาหรือว่าหลายคนที่มีทัศนคติที่ผิดพลาดในเรื่องของอิสลามในเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาก็จะหลุดออกจากการเป็นผู้ศรัทธาไปได้โดยง่ายพี่น้องครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแน่แท้เรานั้นจะทดสอบพวกเขาบางส่วนเท่านั้นหมายถึงว่าทดสอบแค่บางสิ่งบางอย่างด้วยกับอะไรครับวัลคอฟวัลญูอด้วยกับความกลัวและความหิว ปัจจุบันนะพี่น้องครับสิ่งหลักๆที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือเรื่องของปากท้องของเรานั่นแหละเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเงินในกระเป๋าเราจะมีมากน้อยแค่ไหนเดือนนี้เราจะมีกินไหมเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจมันแย่ลงแย่ลงค้าขายก็ลำบากนั่นแหละครับพี่น้องครับเศรษฐกิจที่มันแย่ลงค้าขายลำบากนั่นคือบททดสอบที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนและมันก็เป็นบททดสอบที่เกิดมาตั้งแต่ในสมัยแรกๆของมนุษยชาติแล้วครับพี่น้องครับและมันจะเป็นบททดสอบต่อไปอย่างยาวนานนั่นเพื่อที่จะแยกระหว่างเราว่าเราเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงหรือเราเป็นเพียงแค่ผู้ศรัทธาเพียงแค่ปากเป็นผู้ศรัทธาจอมปลอมเท่านั้น วะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมารอตและเราจะทดสอบเราด้วยกับการที่ว่าการหมดไป การสิ้นไปนักซิมแปลว่าบกพร่องมินันอัมวานนักซิมการที่ว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่มันน้อยน้อยลงไปมันถอยออกไปมันลดลงไปเรื่อยๆวันนี้เรามีเงินหลายบาทวันพรุ่งนี้อ้าวจ่ายนั่นจ่ายนี่ต้นเดือนเรามีเงินเยอะวันนั้นพอผ่านไปไม่กี่วันจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนี่นั่นผ่อนนั่นผ่อนนี่พี่น้องครับเงินลดไปเรื่อยๆเงินเก็บก็ลดไปเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดเกิดนั่นเกิดนู่นเกิดนี่เต็มไปหมดท้ายที่สุดเงินมันก็จะพร่องไปวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสมารอต และการสูญเสียของชีวิต เรามีคนที่เรารักพี่น้องครับเรามีคนที่เรานั้นชอบกับเขาอยู่หลายๆคนญาติพี่น้องของเราเพื่อนของเราหรือว่าสามีของเราภรรยาของเราพี่น้องครับนั่นคือคนที่เรารักแต่ว่าวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทดสอบเราด้วยกับการเสียชีวิตของคนที่เรารักไม่มีมุมินคนไหนหรอกครับที่ว่าจะไม่โดนทดสอบด้วยกับเรื่องชีวิตจะต้องมีคนจากเราไปอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเราจะเป็นแม่เราหรือว่าจะเป็นเพื่อนของเราเป็นพี่น้องของเรา อัลลอฮฺทดสอบครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นลูกๆของเราด้วยก็ได้หรือบางทีเรานั่นแหละที่ว่าจะจากไปจะเสียชีวิตจากพี่น้องของเราไปจากคนที่เรารักไปนั่นคือบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบแสดงว่าทุกคนจะต้องเจอ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ถูกส่งมาในดุนยาและจะไม่ถูกทดสอบด้วยกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้แล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะบัชชิริศซอบิรีนจงบอกข่าวดีแก่คนที่เขานั้นมีความอดทน แสดงว่าบททดสอบมาแน่นอนครับยังไงเราก็ต้องโดนแต่ถ้าโดนแล้วเราเป็นประเภทไหนล่ะโดนแบบตีโพยตีพายโดนแล้วก็ไม่ ด่าคนนั้นด่าคนนี้ว่าคนนั้นว่าคนนี้โจมตีคนนั้นโจมตีคนนี้เราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าเมื่อมีบททดสอบมาเราลืมศาสนาเราลืมอัลลอฮ์เมื่อมีบททดสอบมาแทนที่เราจะละหมาดเรากลับออกจากการละหมาดเมื่อมีบททดสอบมาแทนที่เราจะเป็นบ่าวที่ทำการซอดาเกาะห์หรือว่าเป็นบ่าวที่อยู่ในหลักการศาสนาเอาอัลกุรอานมาอ่านซิกรุลลอฮ์ไม่ครับพอเจอบททดสอบปุ๊บเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งห่างกันขึ้นมากขึ้นห่างกันมากขึ้นห่างกันมากขึ้นบททดสอบมีทั้งบททดสอบที่ไม่ดีและในบางครั้งอัลลอฮ์ก็ทดสอบเราด้วยกับสิ่งที่ดีๆเช่นให้เรามีทรัพย์สินเงินทองให้เรามีความสุขจนกระทั่งว่าแทนที่เราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็กลับถอยห่างออกจากศาสนามากขึ้นทุกวันวันนี้เรายังมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังอยู่ในการละหมาดพอวันพรุ่งนี้อัลลอฮ์ทดสอบเราอาจจะสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีเราก็เริ่มถดถอยจากการละหมาดเริ่มถดถอยจากการซิกรุลลอฮ์เริ่มจะถดถอยจากการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับแบบนี้แล้วเราจะสอบผ่านในโลกหน้าได้อย่างไร โลกนี้เราเสียชีวิตในสภาพที่แบบว่ามีทัศนคติ ที่ไม่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราโลกหน้าเราจะไปเหลืออะไรครับในกุโบร์เราจะอยู่ยังไงโลกหน้าเราจะอยู่อย่างไรในเมื่อเราคิดไม่ดีต่อเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดินผู้เป็นเจ้าของผู้สร้างสวรรค์ขึ้นมาแต่เรานั้นกลับมองในแง่ลบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร เพราะนั้นบททดสอบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะบัชชิริศซอบิรีนจงบอกข่าวดีกับคนที่อดทน หน้าที่ของเราเป็นบ่าวครับพี่น้องครับอะไรมาประสบกับเราอัลฮัมดุลิลละห์ อะไรมาประสบกับเราอัลฮัมดุลิลละห์มันดีกับเราครับหากเป็นสิ่งดีมันก็จะมีสิ่งดีๆตามมาหรือว่าเพิ่มริสกีบารักัตเพิ่มสิ่งดีๆตามเข้ามาเพิ่มมากขึ้นหากเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างบาปให้เราครับจะเพิ่มขั้นในสวรรค์ให้เราและท้ายที่สุดเราก็จะพอใจกับบททดสอบของอัลลอฮ์แน่นอนเมื่อเราได้เห็นสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องว่า ดุนยามันก็เป็นทางผ่านเราต้องผ่านอย่างผู้ศรัทธาเราต้องผ่านอย่างผู้ที่มีอีหม่านเราต้องผ่านอย่างผู้ที่อามันซอและห์ไม่ใช่ผ่านอย่างผู้ที่เป็นผู้ปฏิเสธเป็นผู้เนรคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ไม่สนใจชีวิตวันๆผ่านพ้นไปแบบไร้สาระอยู่กับเรื่องที่เป็นเรื่องของมาซียัตอยู่กับเรื่องที่เป็นเรื่องของดุนยาไม่ได้สนใจเรื่องของอาคิเราะห์ไม่ได้สนใจไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับวันที่เราจะต้องตายจะต้องจากจะต้อง ไปพบอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อยพี่น้องครับ ในปัจจุบันเราจะเห็นว่า บททดสอบที่ตามมานั้นน่ะ มุสลิมเราจำนวนไม่น้อยที่ว่าเขาอาจจะกลายเป็นโรคต่างๆอาจจะเป็นซึมเศร้า นะครับไม่สบายปีกตัวรู้สึกถดถอยรู้สึกอ่อนแอทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องครับความทุกข์ความเศร้าในการสาเหตุที่เกิดโรคซึมเศร้ามันมีอยู่หลายอย่างนะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้หรือว่าเศร้าใจเสียใจนะครับมันมีเยอะแต่ว่าท่านอาจารย์ซาดนะฮะเคยได้กล่าวไว้ว่าถึงเรื่องสาเหตุของการเกิดโรคซึมเศร้าไว้อยู่3อย่างด้วยกันนะครับ สาเหตุแรกก็คือว่าคนคนหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวในโลกนี้ไม่มีใคร หันไปทางไหนก็ไม่มีใครมีแต่ฉันคนเดียว นะครับไปตรงนั้นก็ไม่มีใครคนนั้นเขาก็มีเพื่อนคนนี้เขาก็มีญาติคนนี้เขาก็มีคนรักแต่ฉันน่ะเหมือนกับโดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่ในโลกดุนยานั้น แล้วก็สองก็คือว่าเขามักจะมองตัวเองว่าเป็นคนไม่มีค่า ไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรกับใครเลยฉันไม่อยู่ในดุนยาหรือฉันอยู่ในดุนยามันก็เหมือนกันไม่มีใครที่จะมาสนใจไม่มีใครที่จะมาให้ค่าหรือว่ารักฉันเลยฉันอยู่ไปหรือฉันตายไปมันก็ไม่มีค่ามันก็ไร้ค่านั่นเป็นสาเหตุที่ว่าคนจำนวนไม่น้อยแม้กระทั่งมุสลิมเราไปคิดแบบนั้นอันที่สาม บางคนเมื่อเจอบททดสอบเยอะๆเขาก็จะไม่มีความหวังใดๆในชีวิตแล้วครับมันหมดหวังแล้วชีวิตฉันไม่มีความหวังอะไรเหลือแล้วนะครับบางคนก็ฆ่าตัวตายบางคนก็บอกแล้วอันนั้นก็ไม่ได้ธุรกิจก็เจ๊งคนที่เป็นญาติพี่น้องก็ไม่อยู่เพื่อนก็ทิ้งหนีห่างไปหมดถอยห่างไปหมดไม่เหลือใครท้ายที่สุดก็มองว่าตัวเองนั้นไม่มีหวังอะไรกับในดุนยาแล้วนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเขาก็ฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่พี่น้องครับอิสลามเรามองกับสาเหตุต่างๆนี่อย่างไรบ้างอันแรกเวลาเราเกิดโรคซึมเศร้าหรือว่าบางคนเกิดไม่สบายใจเขาจะคิดว่าเขาไม่มีใครละ ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเขาไม่มีใครที่จะดูแลเขาเขาอยู่โดดเดี่ยวเขาอยู่เพียงผู้เดียวอันนั้นเป็นความคิดของคนที่ว่าอาจจะ มองในหลักการอิสลามที่คลาดเคลื่อนอย่างมากเลยพี่น้องครับจริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอกครับที่ว่าไม่มีใครเพราะว่ามุมินเรานั้นมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอครับ นั่นคือความเป็นจริงพี่น้องลองดูบททดสอบบรรดานบีที่โดนบททดสอบสิครับนบีต่างๆที่โดนบททดสอบนั้นเขาอยู่กับอีหม่านอยู่กับอามันเพราะเขารู้ว่าเขามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวก็เพียงพอแล้วครับไม่เพียงพอหรอกครับสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดินผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างผู้ที่สามารถจะให้เราเป็นให้เราตายได้ให้เรามีความสุขได้หรือว่าส่งบททดสอบต่างๆให้เราได้ไม่เพียงพอหรอกครับที่ว่าพระองค์นั้นจะอยู่กับเรา ท่านพี่น้องจำได้ไหมครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามตอนที่โดนฟิรอูนตามล่าบนูอิสรออีลโดนฟิรเอาตามล่าฟิรเอาตามมาจนกระทั่งถึงทะเลแดงไม่มีทางออกมองไปข้างหน้าก็เป็นแต่ทะเลมองไปข้างๆก็เห็นกองทัพฟิรเอายกมาพี่น้องครับในสภาพแบบนั้นน่ะ มันเรียกได้ว่าใครก็ช่วยไม่ได้แล้วทัพใหญ่พร้อมอาวุธครบมือ จะใครล่ะจะช่วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะลัมมาตะรออาอัลญัมอานี่ เมื่อบรรดาทั้งสองกลุ่มเขาได้เห็นหมายความว่ากองทัพฟิรอูน และก็บรรดาบนูอิสราเอลทั้งสองฝ่ายต่างก็เห็นกันและกันตอนนั้นก็เรียบร้อยแล้วฮะคือเห็นกันก็คือไงฉันจะรอดยังไงฉันตายแน่นอนเลยนะครับ ก็ละอัศฮาบูมูซาอินนาละมุดรกูลบรรดาคนที่เป็นสาวกท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามบอกว่าเราไม่รอดเราโดนตามทันแน่เราโดนฆ่าแน่ เราไปไม่รอดแน่ ท่านพี่น้องครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามในสภาพนั้นบอกว่าก็ละกัลละอินนะมะยาร็อบบีซยะฮดีน หาไม่ได้ แท้จริงนั่นน่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่กับฉัน อัลลอฮฺตะอาลาอยู่กับฉันอยู่และพระองค์นั้นก็จะชี้แนะให้ฉันเองอัลลอฮฺจะนำทางให้กับฉันเองพี่น้องในสภาพแบบนั้นถ้าดูแล้วมันคือตายถ้าเป็นพวกเราก็บอกว่า 100% จะไปเหลืออะไรกองทัพฟิรอูนยกมา เป็นจอมจับบารมีอำนาจยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นพร้อมกับอาวุธและก็ไพร่พลยกมาเต็มเลย มาเจอบรรนุอิสราเอลที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ข้างหลังก็เป็นข้างหน้าก็เป็นทะเล ทะเลแดงไม่สามารถจะหนีไปได้แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าท่านนบีมูซาบอกว่าอัลลอฮ์เพียงพอแล้ว อัลลอฮ์เพียงพอแล้วนบีมูซาไม่ได้บอกกลับไปคุยกับฟิรเอาไปขอเขาไปอะไรไม่ครับ ท่านนบีมูซาว่าอัลลอฮ์เพียงพอแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงช่วย ให้ทะเลแดงนั้นแยกเป็น สองส่วนเหมือนกับภูเขาลูกใหญ่เลยแล้วก็สามารถข้ามไปได้แล้วก็ฟิรเอาและบรรดากองทัพทั้งหลายก็จมน้ำตาย นี่คือการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ สิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงช่วยเหลือและเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวก็เพียงพอแล้วครับเวลาเรามีเหตุการณ์อะไรประสบกับเราเราบอกว่าอินนะมะยาร็อบบี้ พี่น้องอ่านไปเลย จำไปเลยแท้จริง อัลลอฮ์อยู่กับฉันอินนะมะยาร็อบบี้อินนะมะยาร็อบบี้ อัลลอฮ์อยู่กับฉันจะไปกลัวอะไรไม่มีใครสนใจไม่มีใครอะไรเรามีอัลลอฮ์ก็เพียงพอแล้วครับพี่น้องมีอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวครับเพียงพอพี่น้องมีทุกอย่างแล้ว ทำไมเลยต้องไปเสียใจจะต้องไปน้อยค่าไปด้อยค่าตัวเองไปน้อยใจว่าตัวเองไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าไปเสียใจพี่น้องลองดูท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามตอนโดนกลุ่มชนของท่านจับมัด จะเอาไปเผา ในบรรดามุฟัสซิรีนเนี่ยบอกว่านะฮะในสมัยนั้นไม่มีใครที่กราบไหว้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเว้นแต่นบีอิบรอฮิมคนเดียวตอนนั้น ทั้งแผ่นดินมีนบีอิบรอฮีมเพียงแค่คนเดียวที่กราบไหว้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถามว่านบีอิบรอฮีมบอกไหมว่าฉันไม่มีใครเลยก็ไม่มีใครจริงๆถ้าจะพูดถึงมนุษย์ตอนนั้นแม้กระทั่งพ่อของท่านเองก็ ไม่ชอบท่านไม่พอใจที่ว่าท่านไปต่อต้านเรื่องของรูปเจเวตรูปปั้น ไม่พอใจ แม่หรือว่าใครก็ไม่ช่วยท่านได้ไม่สามารถจะช่วยอะไรท่านได้และไม่ได้อยู่ข้างท่านด้วยเพราะถือว่านั่นไปทำอะไรที่ไปขัดขืนต่อสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่เขากราบไหว้นบีอิบรอฮีมคนเดียวครับ พวกเขาก็จับนบีอิบรอฮีมมัดและก็จุดไฟ สูง ท่วมสูงมากบางมุฟัสซิรินบอกว่าสูงจนกระทั่งว่านกมันไม่สามารถจะบินผ่านบริเวณนั้นได้ แต่ว่าตอนนบีกำลังจะโดนขว้างไปในไฟนะครับ มาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะฮะได้มาหาท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามบอกว่า มีอะไรไหมให้ฉันช่วย นะครับอาลากาฮาจะมีอะไรให้ช่วยไหมถ้าเป็นพวกเราก็คงบอกว่าช่วยดิช่วยดิฉันจะปกป้องศาสนาฉันจะดูแลศาสนาฉันด่าว่าสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาญิบรีลช่วยหน่อย แต่ท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามบอกว่าอัมมาอิลัยกะฟะละ ถ้าท่านเนี่ยไม่เอาหรอกแต่ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาเอา ไม่ขอใครครับนบีอิบรอฮีมแม้กระทั่งกำลังจะโดนขว้างไปในไฟ บอกไม่เอาใครยิบรีลมาไม่เอา จะใครครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือท่านนบีอิบรอฮีมที่ว่าไม่มีใครช่วยเหลือได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสกับไฟว่ากูนีบัรดาวะสลามา จงเย็นและสันติ สองอย่างนะไฟจงเย็นและสันติแก่อิบรอฮีม ซึ่งถ้าพี่น้องขอมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ก็ทำให้ไฟมันดับแค่นั้นแหละ แค่นั้นแต่หลังจากนั้นเป็นไงล่ะก็ไม่รู้สิเขาอาจจะจุดไฟใหม่หรือเขาทำอะไรก็ไม่รู้แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ไฟน่ะมันก็เผาอยู่งั้นแหละลุกอยู่งั้นแหละแต่เย็นครับ คนข้างนอกไม่สามารถเข้าไปได้เข้าไปก็โดนเผาแต่นบีอิบรอฮีมเย็นแต่เย็นและซาลามาด้วยสันติด้วย บรรดามุฟัสซิรีนบอกว่าถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้ไฟเย็นอย่างเดียวเนี่ยไฟมันจะเย็นมากจนกระทั่งว่าทำร้ายท่านนบีอิบรอฮีมได้เช่นเดียวกัน ของเย็นๆเวลาเย็นมากครับพี่น้อง มันก็ทำร้ายเราได้เหมือนกันนะครับทำให้เราตายได้เหมือนกันนะแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้เย็นแล้วก็ให้ซาลามาด้วย สันติกับนบีอิบรอฮีมซุบฮานัลลอฮ์ ท่านอบูบักรกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนีบรรดาชาวกุเรชตามล่า ท่านไปหลบอยู่ในถ้ำ ที่ว่าชาวมุชริกีน ท่านอบูบักรบอกว่าถ้าเขาแค่ยื่นหน้าเข้ามาก็เห็นนบีแล้ว มันไม่ใช่เป็นถ้ำที่ลึกเลยตื้นมาก ยื่นหน้าก็เห็นเราแล้วโอ้รอซูลุลลอฮ์อบูบักรไม่ได้รักชีวิตตัวเองแต่กลัวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะประสบกับภัยพิบัติหรือว่าเหตุร้าย แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอบกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกบอกว่าอะไรนะครับ บอกว่าอัลลอฮ์อยู่กับพวกเรานะ อิซฮุมาฟิลฆอรอิซยะกูลุลิซอฮิบิฮิลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอานะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับท่านอบูบักรสหายของท่านนบีว่าลาตะฮซันไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ อินนัลลอฮะมะอานะอัลลอฮ์อยู่กับเรา อัลลอฮ์อยู่กับเราพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพอไม่เพียงพอครับ อัลลอฮ์เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินและชั้นฟ้าผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างทำไมจะไม่พอล่ะ ท้ายที่สุดชาวกุเรชแม้แต่ยื่นหน้าเข้าไปมองในถ้ำก็ยังไม่ไปมองเลย กลับออกไปเฉยเลย กลับออกไปเลยครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมไว้ให้กับคนที่ มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอครับ อินนะมะยาร็อบบี้พี่น้องครับ นึกอะไรเวลาเราอยู่โดดเดี่ยวรู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกกลุ้มใจไม่มีใครช่วยเราได้ทุกคนหนีหมดยามที่เราลำบากเราก็นึกในใจแล้วครับว่าอินนะมะยาร็อบบี้แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันอยู่กับฉันเสมอ แล้วพี่น้องจะไม่เสียใจครับอันที่สองนะฮะที่ว่าเป็นสาเหตุของการที่ว่าคนมักจะฆ่าตัวตายหรือว่าเป็น โรคสารพัดอย่างก็คือมักจะคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ไร้ค่าไร้ราคาฉันเกิดมาทำไมเกิดมาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนี่ถ้าฉันตายไปโลกนี้ก็ไม่มีใครสนใจฉัน นี่ถ้าฉันมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีใครสนใจฉันเช่นเดียวกันนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนฆ่าตัวตายเยอะเหมือนกัน ญาติพี่น้องฉันก็ไม่มีฉันก็อยู่โดดเดี่ยวอยู่อย่างนี้งานการก็ไม่มีมันวุ่นวายไปหมดฉันช่างเป็นคนที่ไร้ค่าไร้ราคาในสังคมเหลือเกินแต่พี่น้องครับเราวัดค่าวัดราคากันตรงไหนล่ะ ถ้าพี่น้องวัดค่าและราคาที่เงินทองที่ทรัพย์สมบัติที่ตำแหน่งใหญ่โตที่ข้าทาสบริวาร ตามที่ดุนยาเขามองกันมันก็ใช่ครับเราก็อาจจะเป็นคนไร้ค่าไม่มีประโยชน์ก็ได้ แต่ถ้าเรามองในหลักการศาสนานะครับคนที่มีค่ามีราคาคือคนที่อามันซอและห์ครับคนที่ศรัทธาและก็อามันซอและห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะมายัสตวิลอามาวัลบอซีรวัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาติวะลันนุซี กอลีลัมมาตะตะตักกะรูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแล้วคนตาบอดกับคนตาเห็นเนี่ยมันจะเท่ากันได้อย่างไรอัลลอฮฺเปรียบเทียบ คนตาบอดกับคนตาเห็นพี่น้องก็รู้ว่าคนตาบอดกับคนตาเห็นเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เปรียบเทียบและบรรดาผู้ที่ประกอบความดีอามะนูศรัทธาและประกอบความดี จะไปเทียบได้กับคนกระทำความชั่วได้กันนั้นหรือ กอลีลัมมาตะตะตักกะรุนน้อยนักที่จะรำลึกได้แสดงว่าการมีค่ามีราคาสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะไม่ใช่คนที่มีเงินมีทองครับไม่ใช่คนที่ว่ามีตำแหน่งใหญ่โตมีข้าทาสบริวารมีที่ดินมากมายแต่คนที่มีค่าสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคนผู้ศรัทธาและอามันซอและห์เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องจะป่วยพี่น้องจะไม่สบายพี่น้องจะติดเตียงมองว่าตัวเองไร้ค่ามองว่าตัวเองไม่มีประโยชน์อะไรนะพี่น้องให้พี่น้องรู้ไว้เลยว่าตราบใดที่วันนั้นพี่น้องยังละหมาดได้ตราบใดที่พี่น้องยังอ่านซิกรุลลอฮ์ได้ตราบใดที่พี่น้องยังอ่านอัลกุรอานได้ตราบใดที่พี่น้องยังทำความดีต่างๆได้แม้จะเล็กน้อยก็ตามวันนั้นพี่น้องเป็นคนมีค่าครับ พี่น้องไม่ได้ไร้ค่าครับเราอยู่ติดเตียงแต่เราละหมาด5เวลาบนเตียงนั่นแหละ เราอยู่ติดเตียงแต่เราอ่านซิกรุลลอฮ์อยู่เป็นประจำเราอยู่ติดเตียงแต่เราก็ทำความดีเท่าที่เราทำได้พี่น้องครับแม้เราจะนอนติดเตียงหรือไปไหนไม่ได้แต่พี่น้องก็เป็นคนมีคุณค่าหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับและพี่น้องก็จะเป็นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักยิ่งกว่าคนที่มีสุขภาพดีนักกีฬาที่วิ่งได้วันหนึ่งเป็น 40-50 กิโลหรือว่าทำอะไรมีเงินมีทองเยอะแยะมีข้าทาสบริวารแต่ไม่อามันอิบาดะห์ใดๆเลยพี่น้องนอนติดเตียงยังมีค่ามากกว่าคนประเภทหลังอีก เพราะฉะนั้นการไร้ค่าไร้ราคามุมินเราจะไม่คิดครับ เราจะคิดทันทีว่าเราไร้ค่าเมื่อเราไม่เป็นบ่าวที่ดีครับ วันนี้เราไม่ละหมาด5เวลาวันนี้แหละเราไร้ค่าวันนี้เราไม่อ่านอัลกุรอานไม่ซิกรุลลอฮ์ไม่ได้ทำความดีอะไรเลยหมกมุ่นอยู่กับดุนยาแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาในบัญชีเป็นล้านล้านบาทก็ตามวันนั้นเราไร้ค่าครับ นั่นคือความเป็นจริงครับ ชีวิตในโลกนี้ถ้าไม่ได้เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับ โลกหน้าเราจะไปไหนล่ะ โลกหน้าเราจะมีความสุขได้อย่างไรครับถ้าโลกนี้เราไม่ได้เป็นคนที่ดีมีอีหม่านเลยโลกหน้าก็ลงนรกครับนั่นแหละไร้ค่าจริงๆอันที่สามบางคนที่ชอบคิดก็คือไม่มีความหวังอยู่ไปในดุนยา ยิ่งนับวันยิ่งหมดหวังยิ่งนับวันยิ่งหมดหวังพี่น้องครับมันไม่มีหมดหวังหรอก เราอยู่ในดุนยาเรามีอาจารย์เรามีเวลาวันตายอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วจะตายที่ไหนจะตายเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องตาย สำหรับมุมินเราเนี่ยใกล้วันตายเท่าไหร่เรายิ่งหวังจะได้พบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ บางคนป่วยก็ยิ่งท้อแท้ หมดหวังบางคนอายุมากขึ้นมากขึ้นไม่หนุ่มแล้วทำอะไรก็ลำบากหมดหวังครับ ความหวังที่มีอยู่ถอยไปเรื่อยๆถดถอยถดถอยถดถอย ชีวิตนี้มันไร้ความหวังมันไม่มีอะไรมองเห็นแต่ความมืดมิดไปหมด บางคนก็ตกงานบางคนก็เศรษฐกิจแย่ก็มืดมิดไปหมดมองอะไรไม่เห็นไม่มีความหวังสิ้นหวังพี่น้องครับแต่บรรดาผู้ศรัทธาไม่มีทางสิ้นหวังครับ คนไม่ศรัทธาเขาก็เจ็บเหมือนที่เราเจ็บ แต่เขาไม่มีอัลลอฮ์ครับเขายังอยู่ได้เลย แล้วเราเจ็บแต่เรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้ ทำไมเราถึงคิดว่าเราไร้ค่าไร้ราคาล่ะครับ ทำไมเราถึงสิ้นหวังล่ะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในกุรอานบอกว่า ฟะมันกานะยัรจูลิการ็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮะวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดะ และผู้ใดก็ตามที่เขาหวังที่จะได้พบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าผู้ศรัทธาทุกคนหวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับไปพบอัลลอฮ์ตะอาลาเราหวังเพราะเราหวังว่า เมื่อเราไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราน่าจะได้ไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสภาพที่พระองค์นั้นพอพระทัยเราเราหวังไง เราหวังว่าจะได้เข้าสวรรค์เราหวังว่าจะได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีความหวังครับ ยิ่งอายุมากเรายิ่งรู้สึกว่าเราใกล้จะไปหาอัลลอฮ์มากขึ้นทุกวันละ ยิ่งอายุมากยิ่งประสบกับเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าฉันจะต้องตายแล้วฉันจะต้องอยู่ไม่นานเนี่ยเรายิ่งมีความหวังครับเพราะอะไรเพราะความสุขที่แท้จริงกำลังจะตามเรามาแล้วอินชาอัลลอฮ์ ดุนยากำลังจะจากไปแล้วเราอายุเท่าไหร่แล้ว70 80อัลฮัมดุลิลละห์อีกไม่นานเราจะได้กลับไปหาผู้ที่เรากราบไหว้อยู่ทุกวัน อีกไม่นานเราจะได้กลับไปหาผู้ที่เราอ่านพระดำรัสของพระองค์ทุกวันอ่านอัลกุรอานอยู่ทุกวันอีกไม่นานผู้ที่เราคิดถึงอยู่เสมอเราจ่ายซอดากอฮ์เราทำความดีเรานึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมออีกไม่นานเราจะได้กลับไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องมีหวังครับยิ่งเราป่วยยิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ mindset เป็นสิ่งที่สำคัญครับนี่คือความเป็นจริงครับเราไม่มีใครเหรือไม่ครับเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่มีค่าหรือไม่ใช่ครับตราบใดที่เรายังทำอามัลอิบาดะห์เป็นผู้ศรัทธาในวันนี้เรามีค่าที่สุดครับเราไม่มีหวังหรือไม่ใช่ครับเรามีหวังครับหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้พบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เรายังมีชีวิตเราทำความดีเพราะเราหวังว่าความดีนี้จะได้เสริมสร้าง ความพอพระทัยหรือว่าความรักจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกหน้าเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกคนนะครับดุนยามันเป็นเพียงแค่ทางผ่านดุนยามันเป็นเพียงแค่บททดสอบและก็วันที่เราเสียชีวิตขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราครับเป็นวันที่เรานั้นได้กลับไปหาอัลเลาะห์พร้อมด้วยกับความสุขพร้อมด้วยกับความหวังพร้อมด้วยกับความดีงามต่างๆนานามากมายพร้อมด้วยกับรอยยิ้มด้วยเถิดอามีนอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูร الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่2ฝากวันอาทิตย์นี้มีเรียนสอนนะฮะตามปกตินะครับเรียนอัลกุรอานนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจใครอ่านไม่ได้ก็มาเรียนกันได้นะครับประมาณ 9 โมงไปนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าทางมัสยิดทางอิหม่ามน่าจะมีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับก็ถือว่าเรามาเสริมสร้างนะครับความดีในโลกดุนยาของเราให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องคนไหนที่ว่ากำลังตกทุกข์นะครับมีความลำบากกำลังเครียดก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ใครมีเพื่อนญาติพี่น้องที่ว่าเครียดอยู่หรือว่ากำลังวิตกกังวลกับเรื่องโลกดุนยาเราก็ไปปลอบเขาเนาะเอาศาสนาเอาความจริงเอาความดีไปบอกกับเขา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดากะอาดาดีนยาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะลัมุมาตัศนะอูน